สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะ ในช่วงแนวทางรัฐบาลวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะนะ ก่อนอื่นมาดูผลของ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขของทางช่องหลุดนะคะนะ ก็ เข้ากันไปที่สี่งวดติดนะคะ งวดที่ห้าหลุดนะคะนะ ก็เป็นปกตินะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะ ไม่มีสูตรไหนที่เดินได้ตลอดนะคะ ไม่เดิน ไม่เดินตลอดเนาะ ก็มาตามกันต่อค่ะ งวดนี้ต้องมาเนาะ ก็ สูตรที่ให้ก็จะมีสองสูตรเหมือนเดิมนะคะนะ แนวทางที่ให้เนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นสี่ตัวตัดเล่นนะคะ ได้ที่สี่แปด หนึ่งห้านะคะ สี่แปดหนึ่งห้า ตัดเล่นก็จะมี สี่แปด สี่หนึ่ง สี่ห้า แปดหนึ่ง แปดห้า หนึ่งห้า วันนี้สูตรหนึ่งเลขสวยนะคะ สามตัวก็จะมี สามตัวตัดเล่นนะคะ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดห้า แปดหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้านะคะ สี่ห้ากับแปดห้าค่อนข้างสวยนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองวิ่งรูดที่สูตรที่สองเป็นสูตรวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ห้ากับสามนะคะ ห้ากับสาม ตัวเจาะก็จะมี ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าสาม สามสาม กันนะคะ กัน สามสอง ห้าสองนะคะ หวยออกวันที่อะไรนะ วันที่สิบเจ็ด เด่นที่สี่กับห้า นะคะ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ค่ะเด่นที่สี่กับห้านะคะ ชนสี่ห้าเนาะ สี่ห้าสวยนะคะ ค่ะก็แนวทางของ รัฐบาลวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะ ก็มีเท่านี้นะคะนะ ระหว่างสองสูตรชนกันที่ หนึ่งห้านะคะ ถ้าแม่ชอบงวดนี้เนาะก็จะเป็น สามสอง สามสาม ห้าสองก็สวยนิดนึง แล้วก็สี่ห้า ห้าแปดนะคะ ที่แม่มองแล้วสวยเนาะ แม่ชอบนะคะ ค่ะก็ ขอให้ทุกท่านได้โชคได้ลาภกับทางช่องนะคะ ก็เน้นย้ำว่าแนวทางที่แม่ให้ก็เป็นแค่สูตรคำนวณนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ ถ้าผิดพลาดหรือหลุดประการใดก็ขออภัยทุกท่านที่ติดตามนะคะนะ ก็ สามารถนำสูตรของแม่ไปเทียบชนกับสูตรท่านอื่นดูได้นะคะนะ ชอบตัวไหนก็ เน้นตัวนั้นเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ด กุมภาเรามารอลุ้นผลกันนะคะ ว่าเลขของทางช่องจะเข้าจะปังกันไหม แต่ก็ขอให้เข้าให้ปังทั้งรัฐบาลและฮานอยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ